เวียดนามกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตสภาพอากาศที่รุนแรง พายุไต้ฝุ่นถึง2ลูกซัดกระหน่ำในเวลาไล่เลี่ยกันทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนัก และสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างแสนสาหัส แต่สถานการณ์จริงเลวร้ายกว่าที่คุณคิด ตามรายงานจากสื่อของรัฐบาลเวียดนามที่อ้างอิงข้อมูล จากกรมอุตุนิยมวิทยาเวียดนามกำลังเผชิญกับสภาพอากาศที่ผันผวน และแปรปรวนอย่างหนักหน่วงสาเหตุหลักมาจากการที่พายุไต้ฝุ่นถึง2ลูกได้พัดเข้าถล่มประเทศในช่วงเวลาห่างกันเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นลองนึกภาพตามนะครับ พายุลูกแรกซัดเข้ามาแล้วทุกอย่างเริ่มกลับสู่สภาพเดิมได้ไม่ทันไรพายุอีกลูกก็โถมกระหน่ำซ้ำเติมลงมาอีก พายุลูกแรกคือพายุบัวลอยที่พัดถล่มเวียดนามเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาและตามมาด้วยพายุคัลแมกี ซึ่งซ้ำเติมสถานการณ์ในวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพายุทั้งสองลูกนี้ทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคกลางของประเทศ ซึ่งรวมถึงเมืองท่องเที่ยวชื่อดังอย่างฮอยอันและยาจางรวมถึงจังหวัดดักลักซึ่งเป็นแหล่งปลูกกาแฟขนาดใหญ่ของประเทศ ผลกระทบที่เกิดขึ้นรุนแรงเกินคาดบ้านเรือนราษฎรมากกว่า 52,000 หลังจมอยู่ใต้น้ำ มีผู้เสียชีวิตอย่างน่าเศร้าถึง 41 ราย และยังมีผู้สูญหายอีก 9 คนที่ทีมกู้ภัยกำลังเร่งค้นหาอย่างสุดกำลังแต่การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากสภาพอากาศยังคงแปรปรวน และมีฝนตกเป็นระยะ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปนอกจากความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินแล้ว พายุยังทำให้เกิดไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างประชาชนหลายล้านครัวเรือนต้องเผชิญกับความมืดมิดและขาดแคลนไฟฟ้าใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันลองจินตนาการถึงความยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันโดยไม่มีไฟฟ้าใช้สิครับ แต่ตรงนี้แหละที่อาจจะมีความเห็นต่างเกิดขึ้นได้บางคนอาจมองว่านี่เป็นเพียงภัยพิบัติทางธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่บางคนอาจตั้งคำถามว่า เราได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้ดีพอแล้วหรือยัง หรือว่าเราสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้เพื่อลดผลกระทบและความเสียหายที่เกิดขึ้น เวียดนามกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ในการฟื้นฟูประเทศ หลังภัยพิบัติครั้งนี้ และเป็นบทเรียนสำคัญให้กับเราทุกคนในการตระหนักถึงความสำคัญของการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติ ที่นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวียดนาม คุณคิดว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ได้บ้าง ลองแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลยนะครับ